สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนทรัพย์สร้างสรรค์นะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับทีมงานทอทานตุ๊กครับ เนี่ยก็เจ้านายยักษ์ครับ210ครับ แล้วก็ คันใหม่ครับ ใหม่เราครับ นี่ฮะโอเค โยโมมาดม
บางครั้งเนี่ยที่แต่มึงที่มันเด้งกันนี่เด้งแต่เจ็ดตับเจียงเด้งมา
เจสับเจียง
โอ้ย
พยัก
เด้งกี้ที่แต่มึงกี้
70 กว่า เนี่ย
เด็กเด็กลองดูนะ
กลองทันละลุง
ก็ตั้งเด็กลองเพื่อให้ย่อยเด็ก
มาที
เพื่อเกียงตังเน่าไอ้ ตังอ้อยไปเช็คไหนจะเซกตังนู้นมัดเตอร์อยู่
นี่ตอนนี้ทะเบียนโยมไม่เช็คของทะเบียนมึงหรอก
เดี๋ยวไม่เชื่อไรหรอก
บัตรมันบัตรแล้วแต่ราคา
ว่า
ประธานมันบัตรที่เยอะโทยเยอะราคาใครเนี่ยนะ
แต่บ้านอยู่ราคาแค่
บาทผมบาทที่ ตามราคาหน่อยป่ะ จ้าเรื่องกับพี่ติด70 กว่าครับ จากพยัคฆ์ครับ
เดี๋ยวนี้มันเช็ค กล้องอีกท็อปนางมากเลย
กองช็อต
แต่ไม่ จะบังนี่เด็กกล้อง
โอ้แค่นี้ก็ลื่นแล้ว
เดี๋ยวนู้นมา กล้องพวกที่ลื่นจะมาอย่างนั้นทำเยอะ
นี่ ก็ไม่ได้กันลื่นเลย
แล้วเราจี้กล้อง
มันมาเลย
ฮะ
เวียกันมานั่ง
คือก็น้ำนั่งอย่างนั้น
สะดุดบางครั้งนะ
แต่เพื่อนอย่างนั้นมันกล้องพวกที่
บางทีกลองปกติ
เรียกลื่นเนี่ยมัน นี่มันโลดเตะเลย
อ๋อ
เครื่องแยกกันนี่เครื่องเรา
เครื่องดีครับ ฮิตาชิเลยมั้ยที่200 38
300,000
300,000กำไรเนาะเนาะ
ทำไมนอนแท้
<laughs>
ไอ้กูเยอะแต่ว่าที่ก้อยเลยใช่ไหม เขาก็ซื้อได้เขาก็ว่าเขาซื้อตั้งแต่ตัวเดียว
แต่ ในเราก็แต่
แล้วขายไม่แพงอย่างนี้
งมาเยอะเหมือนกันเนาะ เราแต่งพอสมควรเลย
ทำงานเรารถแต่ต้มตะการเราซื้อเลย
ใช่ครับ แต่งพอสมควรนะครับ แต่มาครีนี่สุดยอดแล้วครับ อมตะจริงๆ เป็นที่นิยมอะ
เดี๋ยวเปิดกูมาที่มัน
มาสุมาที่มานะมุ้ยเตี้ย
หน่อย
เรื่องโลกได้สู้เวียมาดิ
อันนี้เป็นปัจจัยกระนะเนาะโอ้ยไปทำไมมัน
ออกมาเป็น14
ฮะ
ปีไงนะอายุประมาณไง
บานตาที่
ออกมาตอน14นะฮะโอ้ แน่นเลยอะ เนี่ยก็ ทีมงานทอนันตุกครับก็แต่ก่อนแกใช้รุ่นนี้เลยครับ แล้วแกก็ขายไปเอาฮิตาชิ200มา แล้วแกก็ขายฮิตาชินะเอาตัวนี้มาครับ สรุปก็คือมาร์คทีฮะถือว่าดีแล้วนะฮะ เป็นรถนิยมจริงๆนะ ก็ซื้อมาในราคาที่70กว่าครับ70กว่านะครับ เห็นบอกว่ากล่อง มุกอาจจะสัก อันนี้ก็โอ้115ครับ นี่ฮะ มีสองคันครับเห็นมีสองคัน ก็วิ่งใกล้ๆครับ ไปกลับน่าจะโลนึง รู้คันนี้ซื้อมาเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าน่าจะแสนนิดๆนะคันนี้ ซื้อมาเท่าไหร่เห็นซ่อมอยู่ เห็นเช็คระบบอยู่หลายรอบนะ โอ้นิ่ม แหนบนิ่มมากเลย นี่ครับเท่าเกเมื่อกี้เท่าเกบอกว่ามันกล่องอาจจะช็อต นิดๆหน่อยนะ มาร์คทีใหม่เลยครับ เอามาจากพยัคฆ์นะครับคันนี้ ทีมงานทอทานตุกจัดมา700,000นิดๆ ถึงมันจะมีโหลดนะครับแต่ว่ามันไวนะครับมาร์คทีนะ เนี่ยแมคโคร เป็นที่นิยมจริงๆครับมาร์คทีฮะนี่ก็ โอ้สดๆร้อนๆนะครับ ทีมงานทอนก็มีรถเกี่ยวอยู่แล้วนะครับ มีรถเกี่ยวอยู่แล้วด้วยครับมีเทรลเลอร์พร้อมนะ มาร์คทรีครับ เดี๋ยวจะติดตามกันไปเรื่อยๆครับคันนี้ครับสำหรับคันนี้ครับ ทางนู้นก็ทำสีให้มานะครับโอ้สวยเลย เสร็จเลยนะ โอเคมาดูเจ้า NPR ครับไม่รู้ว่าซื้อมาราคาเท่าไหร่นะ ดูครับ โอ้โห ไหวไหมไหวไหวไหวไหมดูไหวไหม อุ้ยไหว ไปครับ